สวัสดีอาวุโสธรรมทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะฮะ ผู้น้อยกลุ่มนี้จะมาเป็น ประกอบพิธีกรรมเป็นแบบอย่างนะฮะให้กับทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะเริ่มพิธีกรรมนะครับ ในตรงนี้เนี่ยผู้ที่สำคัญมีอยู่ทั้งหมดมีทำหน้าที่มีอยู่สี่ท่านด้วยกันนะซึ่งก็คือหนึ่งก็คืออินดาวลีซือก็คือผู้ถือล่มนะครับ สองก็คือ จูซือหลีจูซือหลีซือก็คือผู้ประกอบพิธีประธานพิธีกรรมซึ่งก็คืออาจารย์ธรรมผู้อ่านฎีกาและจู้หลี่หลีซือสองท่านก็คือสร้างกับเซี่ยสองท่านนะครับในประกอบพิธีกรรมอ่า พอตรงนั้นนะครับตอนเช้าพอมาเตรียมพร้อมอยู่ที่ด้านหน้าอนุสรณ์สถานเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการถวายพระหารอนุสรณ์สถานซื่อซุนซื่อหมูเรียบร้อยนะอินดาวหลีซือก็จะนำพา โกศอัฐิพร้อมกับเครือญาติลูกหลานนะเข้ามาประจำที่นะครับ เชิญเข้า พอเดินเข้ามาถึงตรงนี้นะครับ พิธีกรเอกนะครับ อ่า และโทเนี่ยสำคัญต้องเปิดฝาล้อก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็คือเปิดฝาล้อเอาไว้นะฮะเตรียมพร้อมเอาไว้นะครับ อ่าครับต้องเปิดฝาจริงๆต้องเปิดฝาล้อก่อนหน้านี้นิดหนึ่งนะก่อนที่เขาจะเข้ามาเตรียมพร้อมเอาไว้นะครับ พอมาถึงแล้วก็พิธีกรเอกก็จะกล่าวจะเริ่มกล่าว
ครับ กราบเรียนเชิญประธานประกอบ <coughs> พิธีกรรมเข้าประจำที่
ครับซึ่งอาจารย์เถรธรรมก็เข้าประจำที่ณตรงนี้นะครับยืนยืนเข้าประจำที่
เครือญาติเข้าประจำที่
เครือญาติก็หมายถึงนะผู้ถือกฎพร้อมกับลูกหลานนะครับเข้าประจำที่นะครับ
คารวะคุกเข่า
ณขณะนี้เครือญาติและลูกหลานก็จะคุกเข่าต่อหน้าหลุมพอถึงตรงนี้นะครับอาจารย์ผู้ประกอบพิธีกรรมก็จะอ่าน คำแนะนำเบื้องต้นนะครับ อย่างเช่น นะมหาธรรมได้ปกโปรดไปทั่วโลกเก้าทวีปใบจนถึงตรงนี้อ่านจนจบนะจะมีใบตรงนี้แจกให้อีกทีหนึ่งนะครับ พออ่านจบตรงนี้ค่อยเริ่มพิธีต่อนะครับ ทั้งสองท่านก็จะ
ลงอัฐิ
ก่อนที่จะลงอัฐินะครับอาจารย์ธนธรรมก็จะอ่านฎีกาตรงนี้ก่อนซึ่งเป็นบทอวยพรบูชาเจ้าที่นะครับ อ่านสุภฤกษ์วันที่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่าไปนะจนถึงทูลถวายด้วยความเคารพยิ่งพออ่านจบตรงนี้ค่อย ลงอัฐินะครับ ลงอัฐิพูดคำว่าลงอัฐิ
ลงอัฐิ
คำว่าพออ่านลงอัฐินะสร้างสร้างนะครับมาให้ให้สร้างเนี่ยมารับกฎจาก ลูกหลานนะครับส่วนเสี้ยก็แกะผ้าเหลืองออกด้วยความระมัดระวังนะครับ ครับ พอแกะเสร็จแล้วก็ให้ ลูกหลานนะรับกฎไปอีกทีหนึ่งเพื่อให้สร้างกับเสี้ยเนี่ยได้มาช่วยกันพับ ผ้าเหลือง พับให้เรียบร้อยนะครับ พอพับเรียบร้อยก็ลงวางลงในหลุมเพื่อวางรองอัฐินะครับ วางให้เรียบร้อย เป็นระเบียบ
ถูกถูกใจไหมครับ
พอเสร็จก็ถามนะถามเครือญาติว่า ถูกใจไหม
ถูกใจไหมครับ
หมายถึงว่าเรียบร้อยไหมถูกใจไหมนะพอเครือญาติรับว่าถูกใจเรียบร้อยดีทีนี้ก็สร้างเนี่ยจะรับอัฐิเพื่อลงนะรับกดอัฐิลงนะครับ เสี้ยก็จะช่วยประคองอยู่ข้างบนนะครับ ในการลงตรงนี้เนื่องจากว่าหลุมเรานะครับมีค่อนข้างจะแคบนิดหนึ่งให้พิธีกรเอกเป็นผู้ประคองเป็นตัวหลักนะครับส่วนพิธีกรโทเนี่ยช่วยประคองก็พอแล้วนะครับและก็การ เป็นพิธีกรเอกโทเนี่ยเนื่องจากว่าในขณะที่ทำพิธีอาจจะมีข้างๆเนี่ยหลุมข้างๆเนี่ยเขาประกอบพิธีกรรมอยู่ด้วยถ้าจะให้ดีให้เราอยู่เฉียงๆนะครับและก็ เลือกสรรผู้ที่ร่างเล็กนิดหนึ่งเพื่อที่จะคล่องแคล่วและง่ายต่อการลงอัฐินะครับ เสร็จแล้วทีนี้นะครับ อ่าก็จะ เริ่มปิดฝานะฮะ ถามถามอ่าเครือญาติว่าเรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดีไหมครับถูกใจ
ถูกใจไหมนะครับ
เรียบร้อยครับ
ไหมครับ
ถูกใจครับ
อ่าพอเรียบร้อยถูกใจก็ จะอ่านอ่าน
อ่ะ
ปิด ปิดฝา ปิดฝา
ปิดฝา
คนดังๆอ่าข้อปิดฝานะครับปิดให้เที่ยงให้เที่ยงให้ ดูนะให้เรียบให้เรียบร้อยนะครับ อาจารย์เป็นผู้ จับปิดและก็จะมีพิธีกรเอกโทเป็นช่วยประคองนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็จะถามลูกหลานอีกทีหนึ่งว่า เรียบร้อยดีไหมถูกใจไหม
เรียบร้อยไหมครับ ถูกใจไหมครับ
เรียบร้อยถูกใจครับ
ครับ
อ่าพอเสร็จตรงนี้ก็ พิธีกรเอกก็จะกล่าวต่อ
คืออ่า เครือญาติกราบสามกราบ
เราต้องยืนก่อน
ยืนขึ้นยืนขึ้น อันนึงนับ
เคยญาติกัน
เอาเราใหม่เอาใหม่เอาใหม่เคยญาติกราบสามกราบ
เครือญาติกราบสามกราบ
หนึ่ง
กราบหนึ่งกราบสองกราบสาม
ญาติธรรมและมิตรสหายธรรมหนึ่งคำนับ
หนึ่งคำนับ
เครือญาติทุกท่านกราบขอบคุณประธานพิธีกรรม ครับ
อ่าในขณะนี้
ยืนขึ้น
ครับ ในขณะนี้นะครับก็จะมีเครือญาติและทั้งญาติธรรมหลายทั้งหลายที่ยืนยืนอยู่ข้างหลังเนี่ยจะ
ยืนขึ้นนะ
คำนับขอบคุณอาจารย์ประกอบพิธีกรรมนะอาจารย์ก็รับคำนับกลับด้วยนะครับ
คารวะ เสร็จสิ้นพิธี
คาร
ครับพอถึงตรงนี้พิธีกรเอกโทเสร็จสิ้นพิธีกรรมแล้วนะฮะเสร็จสิ้นหน้าที่แล้วส่วนลินอินเตาลีซือหรือผู้ถือร่มเนี่ยยังมีหน้าที่อยู่ก็คือเพื่อที่จะนำลูกหลานกลับเข้าสู่ตำหนักใหญ่เพราะฉะนั้นคือการกลับเข้าสู่พระตำหนักใหญ่ตรงนี้นะจะเพื่อที่จะเริ่มพิธีอีกครั้งหนึ่งข้างในเนี่ยจะใช้วิธีประมาณสองชั่วโมงดังนั้นในระหว่างตรงนี้จะมีเวลาว่างอยู่ประมาณสิบห้านาทีอ่า เพื่อให้สะดวกและยังไงนะครับก็ให้ อินเตาลีซือเนี่ยกับพร้อมกับลูกหลานเนี่ยไปทำกิจส่วนตัวอย่างเช่นเข้าห้องน้ำดื่มน้ำอะไรก็นะทำให้เสร็จเรียบร้อยภายในสิบห้านาทีเสร็จแล้วนำเครือญาติกลับเข้าประจำที่ที่ในพระตำหนักเพื่อประกอบพิธีกรรมในขั้นตอนต่อไปนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นส่วนถุงมือเนคไทที่เรายืมนะครับก็เอาไปรอวางไว้ในกล่องซึ่งเตรียมไว้รอทุกท่านอยู่ที่หน้าประตูตรงอยู่ตรงหน้าประตูตรงนู้นนะครับประตูซุ้มประตู อ่าแล้วก็ใบฎีกาใบฎีกาสีเหลืองนะครับอาจารย์ประกอบพิธีกรรมเนี่ยเอาคืนให้กับอาจารย์ที่คอยรับอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะ รวบรวมและเอาไปเผานะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณอาวุโสธรรมทุกท่านนะครับหากมีส่วนใดขัดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ